สวัสดีครับ ผม Go Art Channel วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox Map Anime Last Stand วันนี้ก็จะมาสอนหา Mythic Shard สมัย สมัยก็บ้าแล้ว ฉบับผู้เล่นใหม่ อ่า ผู้เล่นใหม่หายังไง Mythic Shard Spirit Shard Legendary Shard กดที่ Teleport Challenge ปึ๊บอ่า เห็นไหมเลื่อนซ้ายนี่ปึ๊บ Challenge ลงไม่ยากนะ ด่านจะเปลี่ยนทุกชั่วโมง ลงง่าย สิบ ตาแรกอะผมไม่แน่ใจว่า แต่ สิบ ตาแรกอะการันตีแน่นอน พวกเนี่ย พวก Shard อะไร แต่สิบเอ็ดแต่ตาที่ สิบเอ็ดอะไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะว่ามันเปลี่ยนใหม่หรือยัง เพราะไม่ได้ลงนาน เพราะแอดก็ส่วนมากแอดจะลงประตูโซคิงฮ่าต้องลงโลกสองนะ แล้วจะผ่านได้ก็ต้องผ่าน quest มายูริด้วย และอีกอันนึงคือ Level Reward เป็นของรางวัลเลื่อนเวล ก็จะลืมมากดรับกันด้วย อีกช่องทางหนึ่งคือร้านค้าโกอ่าอันนี้แอดซื้อไปละ โกหาจากไหน ก็หาได้จากการ ขายตุ๊ด เอ้ย ขายตัว เนี่ยหา ยิ่งตัวแพงก็ยิ่งได้เงินเยอะ หรือไม่ก็ขายเนี่ยครับ ส่วนมากแอดก็ชอบขายไอ้นี่เอา ออฟไอเซนที่หาได้จากประตูโซไซตี้สิบอันก็ห้าหมื่นปุ๊บ อ่านะ ทองนะ แต่แอดมีล้านสี่ไป ไปต่อโลกสองเลย วิธีหา Shard ฉบับผมส่วนตัว ก็มาโลกสองละ ต้องบอกก่อนนะว่า หา Shard เนี่ย ก็ daily รายวันปุ๊บสุ่มใช้เพชรฟ้านะ เพชรฟ้าก็หาได้จาก story ครับ เราก็สุ่มไปเลยปุ๊บ ได้ธาตุด้วยนะ ได้ของเยอะมาก อ่า แล้วก็ร้านค้าโกเช่นเคย ต่อไปต้องบอกก่อนว่าทีมอะที่จะลงที่ผมจะแนะนำอะคือทีมต้องไหวในระดับหนึ่งหรือว่าเล่นกับเพื่อน แล้วก็มีตัวชนะธาตุในระดับหนึ่ง อันแรกคือ นี่สองอันนี้เลย Dungeon กับ Survivor Survivor อันนี้เป็นของ Godly Guild ที่เพิ่งมาใหม่ อันนี้ก็ช่วยกันลงได้นะ นี่เลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลงตาหนึ่งก็ได้หลายได้หลายร้อยอยู่เอามาซื้อมันรีทุกๆสองวัน อันนี้เป็นของ Survivor Garo ได้ห้าอันต่อสองวัน อันนี้ก็จำไว้นะห้าอันสิบอัน ต่อไปก็ dungeon นี่ อันนี้เป็นดันชินละ ลงยากต้องมีธาตุน้ำ ลงเล่นลงเล่นกับเพื่อนแล้วก็ต้องคอยกดภูเขาไฟด้วยไม่งั้น ตัวหาย ดันทรงก็เหมือนกัน เล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่ต้องคอยดูจอ เพราะมันจะลบตัวทุกๆสิบ wave นะ ก็คือสามสิบ wave ลบสามรอบ ประมาณนี้ ขายของที่ได้จาก dungeon เอา ชินละก็เหมือนกัน ขายของที่ได้จาก dungeon เนี่ย กดตรงเนี้ย view shop แล้วก็อีกอันนึง อ่า นี่บอลลัด โอ้ เข้าไปเลย อันนี้เป็นบอลบอลลัดของกิลกาเมส อันเนี้ย ลงได้คนเดียวต้องโซโล่ เพื่อนช่วยไม่ได้ ก็น่าจะสองวัน reset เหมือนกัน อันนี้ก็ ไอพวกด่านหลังๆเนี่ยลงง่ายไม่ยากเท่าไหร่ แต่มีด่านเนี้ยที่ยากหน่อย อีกอันหนึ่งสำหรับสาย เอ เอฟ เค หรือ macro หรืออีกแบบคือ <laughs> ลงประตูโซคิงครับ ปล่อยไปเลย วันหนึ่งแอดเคยลงได้อยู่ประมาณหนึ่งวันเต็มที่เลยไม่หลุดไม่อะไร ได้หนึ่งร้อยชิ้นประมาณนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เคยได้สูงสุดก็น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น หลังจากที่รวมแล้วนะ รวมเอา Legend มา craft เป็นในนี่ อ่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามว่า Shard มันแลกเปลี่ยนยังไง ต้องบอกก่อนว่า อันนี้กรณีที่เรามี Shard อยู่แล้วนะ กรณีที่แบบ เฮ้ยพี่ผมมีลุงว่ะ ผมมีลุงสิบชิ้นเนี้ย ผมอยากแลกเปลี่ยนเป็น Legendary อ่ะ ผมทำยังไงครับ หรือไม่ผมมี Legend ผมอยากแลก Mythic Shard หรือไม่ผมก็อยากได้เนี่ย อยากแลก Epic อ่ะไปดูกัน กด Summon อันนี้โลกหนึ่งก็มีนะ เป็นแท่ง นี่มันจะเขียนว่า Spirit Shard เอ่อ Converter เข้าไปเลย อันนี้ อ่า อันเนี้ยคือข้างบนน่ะ ของที่เรามีประมาณ อ่ะ เสร็จเริ่มต้นก่อน อันนี้คือของที่เรามี สามารถแลกเปลี่ยนกับช่องข้างล่างได้ว่าเราอยากได้อะไร เนี่ย อันเนี้ย สมมุติเรามี Mythic Shard อยากได้ลุง เราก็แลกไปปุ๊บ หนึ่งอันได้ห้าชิ้นนะ Legendary ส่วนถ้าเราแบบเรามี Legendary อยู่แล้ว เราเรามีอยู่สิบชิ้น ก็ปุ๊บ นี่มันก็จะได้ Mythic Shard สองชิ้น ปุ๊บ อ่า แลกไป ก็แลกไป อ่า อันนี้เป็นตั้งค่าเริ่มต้นนะ ดูยังไงว่าแลกอย่างละเท่าไหร่ก็นี่เลย มันก็จะมีบอก หกร้อยยี่สิบห้า ได้ Mythic Shard หนึ่งชิ้น อ่ะ จริงหรือเปล่าไปดู หกร้อยยี่สิบห้า ห้าเห็นไหมได้หนึ่งชิ้น นี่ ประมาณนี้ เนี่ยกดดูเนี่ย อันเนี้ยร้อยยี่สิบห้าชิ้น ก็กด อยากได้อะไรก็กดไปก่อนนะ สมมุติเรามีอันนี้ร้อยยี่สิบห้าชิ้น อยากได้ Mythic Shard หรือไม่ก็ เราอยากได้อันนี้ Legendary Shard เราก็กดแลกไปปุ๊บเห็นไหมอันข้างบนนะคือของที่เรามี มีเท่าไหร่ก็ดูตามจำนวนนะ ส่วนไหนก็มีประมาณนี้ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่ เร็วๆนี้อาจจะมี stream ขอเซตไมค์ก่อนนะ เพราะตอนนี้ไมค์ก็แม่ง แซแซแซ ยังเซตไม่เก่ง ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ